Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทัชชี่เนี่ยกักตัวอยู่ นางเป็นโควิดนะทุกคนนางถูกขังอยู่ชั้นล่างนะคะห้องหนึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะทุกคนเพราะอยู่ใกล้ชิดทัชชี่ที่สุดแล้วเขาเนี่ยต้องกักตัวไปด้วยเลยค่ะ <coughs> ไม่ทำไมสเลดเยอะจังก่อนที่จะรู้เลยนะทุกคนคืนนั้นน่ะเขาได้กินน้ำขวดเดียวกับทัชชี่ไปค่ะสิ่งที่เขารู้สึกได้นะคะหลังจากนั้นก็คือเขาปวดกระบอกตามากเลยทุกคนเหมือนเขาเป็น ตากุ้งยิงเลยปกติมันจะเป็นตรงนี้แล้วมันจะเจ็บใช่ป่ะแต่นี่เขาเป็นตรงเนี้ยแล้วเป็นทั้งหมดตรงเนี้ยเลยอาการอีกอย่างที่เขามีนะเขามีเสมหะเยอะมากรู้สึกเหมือนเขาจะเป็นไข้อยู่ตลอดเลยทุกคนแบบว่ารู้สึกร้อนๆข้างในอะแต่เขาไปยิงหัวมานะคะเดี๋ยวเขายิงให้ดูเลยดีกว่า เขาอุณหภูมิ 63.4 นะทุกคน ก็คือปกติอะหลังจากที่เขานะคะได้ทำการ ATK PCR ทุกอย่างนะคะ ปรากฏว่า negative ทุกคน อยู่ใกล้ชิดกับผู้เป็นโควิด กินน้ำกับผู้เป็นโควิด มันไอ ทั้งที่เขาก็อยู่ข้างๆ อยู่ตรงหน้ามันเลยอะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นกันทั้งคู่ถูกปะก็จะมีบางกลุ่มนะคะ แฟนเป็นแต่เราไม่เป็น เนี่ยทุกคนเขาก็เลยงงทำให้เขาต้องกักตัวไปด้วยเลยกับมันนะคะทุกคน อะไรบาบาร่าเป็นไร โอ้โหเป็นไร อ๋อ นี่ไงสุดๆแล้วคนเนี้ย โอ้เป็นไรอ่ะ อ๋อทำไมมุ้ยเพอร์รี่เลยอ่ะ เป็นไรอ่ะ โอ้โหหนูมียาต้องกินใช่ไหมครับ ว้าย ไม่ชอบกินยาเหรอ ยานี้มันอร่อยใช่ไหมเฮ้ยเขาทำมาดีมากเลยอะทำให้แบบแมวชอบได้นะ เก่งมาก คือบาบาร่านะทุกคนมียีสต์เว้ยหูแบบไม่สะอาดเลยนะคะ แปลกเหมือนกัน ไปไหน ไปไหนหนีจะหนีมีคนหนีเอ้าเช็ดหู มีดูหน่อยลูกโอ้ย ไปง่ายอันนี้นะ ดูมันทำหน้าดิ น่าเก่งอ่ะ เรียบร้อยแล้วว้ายอะไรจะหายฮะทุกคนเห็นปะมันมีความน้ำตาลดำๆเต็มเลยนะคะต้องค่อยๆเช็ดทุกวันเพื่อให้มันออกไปเรื่อยๆนะทุกคนเพราะน้องมีเยอะมากเลย เมื่อกี้ทัชชี่โทรมาบอกว่าเจ็บคอจัดเลยอะไข้นางขึ้นไปถึง38กว่าเลยอะมันบอกว่าขอกาแฟกับน้ำนะคะเดี๋ยวเขาทำไปแล้วก็ส่งไปให้นางนะทุกคน นี่กินกาแฟรสอะไรอ่ะเอาซาบักหรือเนสเปรสโซ่ครับ
เออ
หูเสียง
เนเวโซ่ฮะ
เจ็บมากเลยเหรอพี่
อืมเจ็บทั้งคืนเลยเออ
โอเคโอเคได้สุดๆอ่ะเขาเหมือนพยาบาลที่ไม่ได้เจอหน้าผู้ป่วยเขาต้องเตรียมของทุกอย่างไปให้มันนะคะทุกคนเขานั่นแหละคือ messenger ตัวจริง ต้องใช้ช้อนแบบว่าใช้แล้วทิ้งเลยนะทุกคนจะได้ปลอดภัยก็นางจะได้ทิ้งได้เลยด้วย <coughs> ว้ายเยอะไปปะเนี่ย เอาไปให้นางกันค่ะ กาแฟกับน้ำเปล่า ส่งไปแล้ว ครับกดลิฟต์ได้เลยนะ นี่เป็นไงบ้างอะ
เจ็บคอ
ได้ของยังครับ
ใช่ ไม่กินข้าว
ยังเลยพี่กินยัง
ยังเลย
อุ้ย สวัสดี คนป่วย จะให้นางกักตัวในห้องนี้มันก็ยากอะห้องนี้มันใหญ่ใช่ป่ะถ้าสมมติว่านางมาอยู่ในห้องนี้ต้องทำความสะอาดเยอะมากเลยมีทั้งห้องครัวตู้เย็นมันอาจจะมีสิทธิ์ที่จะทำความสะอาดไม่เกลี้ยงนะคะทุกคนแล้วทำให้ติดเชื้อโควิดได้นะคะทุกคนเขาก็เลยตัดสินใจว่าขังนางไว้ในห้องนั้นดีกว่าแล้วเวลาส่งของอะไรเงี้ยก็จะส่งทางลิฟต์ตลอดเลยค่ะถ้านางอยากได้อะไรก็บอกเขาเลยเขาก็จะสั่งมาแล้วก็ส่งให้นางทางลิฟต์นะคะทุกคน ว่าอะไรเขายังไม่ได้ตรวจ ATK เลยตรวจก่อน นี่นะคะคือ ATK ที่เขาต้องตรวจทุกวันนะคะทุกคน2วันแรกเนี่ยเขาตรวจทั้งน้ำลายทั้งจมูกเช้าเย็นเลยนะคะเพื่อให้แบบ make sure จริงๆวันนี้วันที่3แล้วนะคะทุกคนเขาก็เลยจะตรวจแค่จมูกอย่างเดียวแล้วเพราะจริงๆอ่ะต้องตรวจแค่จมูกอย่างเดียวแต่อันนั้นเขากลัวไปเองก็แบบว่าเฮ้ยเราเป็นแล้วเราไม่รู้อ่ะสรุปมันลงปอดสรุปเรื่องใหญ่แต่เขาได้ปรึกษาคุณหมอมาแล้วนะคะคุณหมอบอกว่าถ้าสมมติว่าเราฉีดเข็มที่3ใช่ปะน้อยมากที่จะลงปอดดังนั้นเข็มที่3จำเป็นมากเลยนะคะทุกคนอย่าลืมไปฉีดกันนะคะจริงๆคุณหมอบอกว่า5วันก็รู้เรื่องแล้วอ่ะแต่ว่าเขาจะกักตัวให้ครบ7วันนะทุกคนส่วนคนที่เป็นโควิดอ่ะต้องกักตัว10วันนะคะทุกคนต้องสังเกตอาการตัวเองเรื่อยๆนะทุกคนเจ็บทุกวันเลย อ๋อ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เขามองผิดอ่ะเขามองเป็นขีดตัวทีวีน้ำตาจะไหลเลยอ่ะสรุปแล้วนะคะมันก็ขึ้นเป็นตัว C อันเดียวเหมือนเดิมนะทุกคนนี่ทุกคนเป็นงี้วันนั้นอ่ะที่เขาไปตรวจทุกอย่างเลยนะคะเขาเสียไป 6,000 ทัดนะคะตรวจโควิดได้รับยามาเรียบร้อยเสียไป 18,000 นะคะทุกคนขนาดไม่เป็น 6,000 ก็แพงนะทุกคนหมอนะคะให้เขาเนี่ยกักตัวตรวจ ATK แล้ววันสุดท้ายเนี่ยต้องไปตรวจ PCR อีกรอบนึงนะคะทุกคนรอดูอาการไปนะคะว่าทุกวันมันจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ค่ะเขาต้องทำทุกอย่างแทนทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือทัดนะคะเพราะว่าไม่มีใครอยู่เลยนะคะตอนนี้ทุกคนโดนกักตัวอยู่บ้านหมดเลย ก่อนเข้าห้องแมวนะทุกคนอย่าออกมานะลูก no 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 เขาต้องฉีดพื้นก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเหยียบพื้นเขาไม่อยากให้แมวมันได้รับเชื้ออะไรเลย มือเขาก็ต้องฉีดทุกอย่างเลยนะคะทุกคนเขาไม่อยากให้แมวติดอะไรเลยเขาไปอ่านมานะคะเขาบอกว่าแมวกับหมาพวกสัตว์ต่างๆมันไม่มีทางติดโควิดอยู่แล้วถึงติดไปก็จะไม่สามารถแพร่เชื้อได้นะคะทุกคนกินข้าวกันยังหิวหรือยังโอ้โหข้าวหมดทุกจานโอเคโอเคให้เข้าแล้วกินข้าว อ๋อหิวแล้วเหรอ ลิซ่าหิวแล้วเหรอ พอจืดหิวยัง ยังพอจืดยังไม่หิว โอ้หิวจริงหิวจริงลิซ่า ทุกคนเปาจือไม่ค่อยหิวนะชอบเล่นอย่างเดียวอ่ะทุกคนเขาไม่สามารถให้อาหารเปาจือความลิซ่าได้นะคะเพราะว่าน้องลิซ่าจะชอบแย่งอาหารเปาจือกินนะทุกคน นี่ปีนป่ายเดี๋ยวนี้ชนนอกจากข่วนเล็บแล้วดูผ้าม่านสิทุกคนเฮ้ย ข้างอ่ะมันเกี่ยวหมดเลยนะคะทำไมชนจังเลย ชนเหมือนใครเนี่ยเราอะ อะไร หิวเหรอเราแป๊บนึงนะเปาจือ อุ้ย ขี้ไม่กบแบบเนี้ยเปาจือแน่นอน เหมือนกระโดดมากกว่าเดินอ่ะทุกคนกระโดดแทนเดินอ่ะ ดูดิเห็นไหมกระโดดเหมือนหมาเลยอ่ะหรือว่ามันได้พ่อบุญธรรมมาวะ ดูดินึกว่าได้เดปาร์มาทุกคนกระโดดเหมือนเดปาร์เลย กลิ่นแรงมาก เปาจือได้กินข้าวแล้วนะคะดูดิ อยากกินของลูกอยากกินของลูกตลอดเลย ยุคโควิดอ่ะเป็นยุคที่เราอยู่บ้านบ่อยมากดังนั้นทำให้เราอยากแต่งบ้านนะคะทุกคน นี่ทุกคนเขาก็ได้ทำการปลูก ภาษาอะไรวะเนี่ยได้ทำการปลูกดอกเดซี่ไว้นะคะทุกคนจะไม่ป้าในคลิปนั้นอ่ะต้องใช้เวลานานหน่อยทุกคนมันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ บางทีนะคะเรามีงานอดิเรกในบ้านเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะทุกคนวันนึงที่เราแบบว่าต้องโดนกักตัวหรือต้องอยู่บ้านจริงๆอ่ะมันยังมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำเนาะแล้วมันก็ผ่อนคลายดีนะคะถึงอากาศเนี่ยจะร้อนมากก็ตาม ดูแดดดิเปรี้ยงมาก ทุกคนแล้วนี่นะคะคืออาหารเสริมแล้วก็วิตามินต่างๆนะคะที่เขากินตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงนี้นะคะเขาก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่เขากินนะมันช่วยทำให้เขาเนี่ยต่อต้านโควิดได้มากน้อยแค่ไหนทุกคนเขาแค่อยากแชร์เฉยๆมันอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะทุกคน ยาไปไหนวะเนี่ย พอไม่รู้ว่ามันช่วยจริงๆหรือเปล่านะคะแต่นี่คือสิ่งที่เขากินจริงๆนี่ทุกคน Evening Primrose นะคะด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนผิวแห้งนะทุกคนอันนี้ก็เลยสำคัญมากๆเลยปวดท้องประจำเดือนอะไรเงี้ยก็เลยกินมาตลอดนะคะ Evening Primrose แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือวิตามินซีนะคะที่กินมาตลอดเลยเพราะว่าช่วงหลังๆรู้สึกเป็นภูมิแพ้บ่อยนะคะทุกคนชิวบ่อยมากแล้วก็ตั้งแต่ที่เขารู้ว่าทัดเป็นนะคะสิ่งที่เขาทำยัดเข้าปากเลยก็คืออันนี้เลยค่ะฟ้าทลายโจรความรู้สึกเขานะเขารู้สึกเหมือนตอนนี้ร่างกายเขากำลังสู้อยู่เลยทุกคนโดยเฉพาะวันแรกนะคะที่รู้ว่าทัดเป็นอะร่างกายเขาเหมือนกำลังสู้มากๆเลยทุกคนเขารู้สึกว่าเขาจะเป็นไข้แล้วเขาแน่นจมูกมากเลยเหมือนภูมิแพ้กำเริบหนักปวดตาแบบปวดมากปวดตัวปวดคอไม่ไอนะคะไม่เจ็บคอมันดูน่าจะเป็นเนาะ แต่นี่ผ่านมา3 วันแล้วมันก็ยังไม่เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันในตัวเขาสูงเว้ยสิ่งหนึ่งนะคะที่เขากับทัศต่างกันในวันที่ฉีดวัคซีนมาคือเขาเป็นไข้นอนซมนอนอยู่ในผ้าห่มยังหนาวอะตรงข้ามกับทัชชี่มากเลยทุกคนทัชชี่ไม่เป็นไรเลยชิลมากเหมือนฉีดแอสตราเซเนกาทั้งที่เราฉีดโมเดอร์นาทุกคน get ป่ะฉีดโมเดอร์นาคือแรงมากไม่เป็นไรค่ะแล้วก็กักตัวทำทุกอย่างให้ตรงตามที่คุณหมอบอกนะคะทุกคนก็เหลืออีก2 วันนะทุกคนแล้วก็เราไปตรวจPCR กันอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้หิวข้าวมากเลยอะต้องสั่งข้าวแล้ว ฮัลโหลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะส่งอาหารค่ะ
อันนี้ใส่อาหารไว้ในถุงแล้วก็ตัวปั๊มอยู่ในถุงเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะเขาน่าจะเข้าใจนะทุกคนว่าเรากลัวโควิดแน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วเราไม่อยากให้เขาติดโควิดต่างหาก ได้กินข้าวสักทีนะคะทุกคน ว้าวผักขมอบชีสนะคะ มันแต่ชีสมันไม่ยืดอะทุกคนชีสมันเป็นแบบมันเป็นก้อนเลยอะทุกคน เมื่อกี้ทัชชี่มันโทรมาบอกเขาว่าหิวข้าวนะคะเขาเนี่ยแหละก็เป็นคนไปเอาข้าวให้นางนะก่อนอื่นเดี๋ยวขอฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะ ไม่รู้ว่านางจับประตูมาหรือเปล่า แต่เขาบอกนางแล้วนะว่าให้ใช้ประตูนู้นแทนเพราะว่าประตูเนี้ยฉันจะไว้ใช้ไปเอาข้าว เท่านั้น ชึบทาชิ ทัชชี่มาเลยดีขึ้นไหมพี่โอ้ ป่วยจริงว่ะ ป่วยหนักเลยค่ะนี่นะคะเป็นถุงตั้งเอาไว้นะคะทุกคนเพื่อที่แบบเวลาใครมาส่งของส่งอาหารเนี่ยก็ใส่ถุงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกมาเองนะคะเขาจะได้ไม่ต้องมาสัมผัสโดนตัวเรานะคะทุกคนแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วย ได้มาแล้วนะคะ เราไม่สามารถเอาไปทัชชี่โดยตรงได้นะทุกคนสิ่งที่ทำได้ก็คือวางไว้ แล้วก็รอนางมาเอาค่ะ ทัชวางไว้แล้วนะ เนี่ยแหละค่ะทุกคนทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะทุกคน
เบื่อยังอยู่แต่ในกรง
ฉันรู้เลยว่าแกต้องเบื่อ
ทีวีก็ไม่มีดู
โอ้ยสงสารอ่ะ
เอาไปอยู่ห้องนั่งเล่นใช่ไหม
ไม่ได้บี้ต้องผ่านเยอะเกินไป โอ้เบื่อไม่มีอะไรทำอาบน้ำก็ไม่อาบใส่ชุดนอนเล่นสนุกไปคนเดียวก็ได้นี่บี้แข่งกับตัวเอง อะไร อ๋อ โต๊ะสนุกเป็นโต๊ะวางของไปแล้ว อยู่ใกล้มาก <laughs> โดนขังในกระจกสู้ๆทัดอีกไม่กี่วันก็หายแล้วตั้งแต่ยุคโควิดนะคะทำให้เขาเนี่ยหาอะไรมาปลูกในบ้านเยอะมากทุกคนอันนี้เป็นดอกกุหลาบนะคะเขาสงสัยมากเลยทุกคนว่าทำไมดอกกุหลาบอ่ะมันโตมานิดเดียวเองแล้วมันก็แห้งเหี่ยวตายเลยนะคะเขางงมากนะที่เขาเนี่ยเปลี่ยนดินแล้วนะคะทุกคนแบบถามร้านแล้วว่าดินไหนปลูกกุหลาบได้ดีที่สุดแล้วแดดตรงนี้คือแรงมากแต่ทำไมมันยังตายอยู่อันนี้ก็งงดอกนี้ด้วยค่ะทุกคนเห็นปะมันยังโตไม่สุดเลยอ่ะมันก็ตายอีกแหละฝั่งนี้เขาก็ปลูกต้นไม้ไว้เองค่ะทุกคนซึ่งต้นไม้เนี่ยเขาก็สั่งมาจากจีนนะคะทุกคนอันนี้เป็นต้นพริกนะคะต้นกุหลาบอันนี้ยังไม่มีดอกเลยทุกคนตั้งแต่มาจนตอนนี้ก็ยังไม่เคยเห็นดอกของมันเลยและอันนี้ทุกคนคือเขาเถียงกับทีมงานนานมากทีมงานบอกว่ามันอะคือหญ้าเว้ยมันจะเป็นหญ้าได้ยังไงทุกคนเพราะว่าสิ่งที่เขาซื้อมาปลูกอะมันคือเมล็ดดอกกุหลาบสีรุ้งมีทั้งหมด7สีเลยอะทุกคนที่อยู่ในดอกกุหลาบเลยแต่มีแต่คนบอกมันคือดอกหญ้าเขาก็ไม่รู้ว่าสรุปมันคือดอกหญ้าหรือมันคือดอกกุหลาบกันแน่ เขางงมากเลยอ่ะและอันนี้นะคะทุกคนก็คือกระถางของต้นหญ้าที่จะออกมาเป็นสีม่วงฟูฟูฟุ้งฟลุ้งเลยอันนี้ก็กำลังรออยู่ค่ะว่ามันจะกลายเป็นต้นหญ้าสีม่วงหรือเปล่า สงสารมันอะเมื่อกี้มันบอกว่ามันเจ็บคอมากเลยนะคะก็เลยทักไปหาหมอว่าเจ็บคอมากไม่ไหวอะเขาก็เลย ช่วยนางในวิธีที่พอจะช่วยได้นะทุกคนเขาก็เลยสั่งน้ำกระชายขาวมา ว้ายนะ ไม่ทุกคน6 ขวดถึงนางจะไม่ชอบกินก็ตามเพราะมันขมอ่ะทุกคน แต่ก็ต้องกินอยู่ดี
อะไรอ่ะ
น้ำกระชายขาวจิบจิบ
สั่งมาทำไมเยอะ
ไม่เป็นไรเผื่อไว้เลยระวังมันเสียนะมี่
ขอบคุณฮะ
บี้แผ่นคูลฟีเวอร์อยู่ไหนอะครับ
ไม่รู้เลยเขาน้องซื้อมาไว้ไหน
อุ้ยทำไมเสียงมันงั้นน่ะ
อ๋อไม่ค่อยอยากพูดเลยเจ็บ
โอเคเดี๋ยวเขารีบหาแล้วเราลงไปให้นะคูลฟีเวอร์ นี่ไง วางไว้ให้แล้วนะบี้ ทุกคนนี่ก็ดึกแล้วนะคะ เมื่อกี้เขารู้สึกว่าเขาอะ เป็นหวัดนะทุกคนเขาก็เลยไม่สบายใจเขาก็เลยไปตรวจ ATK อีกรอบหนึ่งมันก็ยังขึ้นเป็น1ขีดเหมือนเดิมนะคะเมื่อกี้เขาคุยกับคนที่เป็นโควิดมาหลายๆคนนะคะเขาบอกว่ายาที่ทาใช้มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะซึ่งเอฟเฟกต์มันค่อนข้างเยอะเนาะไม่รู้ว่าใครจะเจออะไรบ้างนะทุกคน ไอหนักมากก็ถ้าใครเป็นโควิดเราใช้ยาฟาวีนะคะลองศึกษาเรื่องเอฟเฟกต์ดูเนาะเขาก็จะกักตัวนะคะทุกคนแล้วก็ดูอาการตัวเองต่อไปค่ะขอให้ไม่เป็นเนอะเขาไม่อยากเป็นแต่ถ้าจะเป็นก็ขอให้รู้ผลเร็วๆอยากรักษาอยากหายเร็วๆก็เอาจริงทุกคนโควิดมันติดง่ายมากเลยคือเขากระทัดแทบไม่ได้เจอใครเลยนะคะแล้วก็เหมือนสุ่มอะทุกคนอยู่กันในวงบางคนเป็นบางคนไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบแย่มาก มีเอาอะไรเปล่า
บอกว่า
อะไรครับ
ชีวิตมันห่วยมากเลย
ทำไมอ่ะ
สัญญาณโทรศัพท์ห้องข้างล่างแม่งไม่มี
หรอ
แล้ว Wi-Fi แม่งก็โคตรช้าเลย ฉันเล่นเกมอะไรไม่ได้เลย ฉันได้แต่นอนทั้งวันเลย
ไม่ อยากให้ท่านหาย
แต่นี้เริ่มท้องเสียแล้ว
อุ้ยนั่นมันเอฟเฟกต์ของยานี่ เขาหายกัน5 วันงั้นเลยบี้ต้องหายใน5 วันนะ สุดๆไปเลยอ่ะทุกคนอาการคนที่เป็นโควิดแต่ละคนไม่เหมือนกันสักคนเลยนะคะบางคนแบบแค่เป็นหวัดบางคนเป็นหนักกว่านี้อีกนะคะแล้วยิ่งถ้าไม่ฉีดวัคซีนอ่ะโหไม่อยากจะคิดเลยทุกคนนี่ขนาดมีวัคซีนตั้ง3 เข็มอ่ะยังเป็นขนาดเนี้ยขอให้โรคนี้มันจบเร็วๆขอมียารักษาดีๆแล้วก็ขอมีวัคซีนดีๆนะคะก็เป็นวันวันหนึ่งนะคะที่ใช้ชีวิตกับผู้ป่วยโควิดนะคะทุกคนเขาคิดว่าถ้าใครอ่ะมีคนในครอบครัวนะคะที่ติดโควิดเนี่ยเราต้องอยู่ในที่เดียวกันนะคะทุกคนก็ต้องทำแบบเขากักตัวคนนั้นเอาไว้เวลาสั่งอาหารเนี่ยก็ต้องมีถุงห้อยรักษาความสะอาดทุกอย่างนะคะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดฆ่าเชื้อป้องกันทุกทางนะทุกคนแล้วก็คอย support คอยช่วยเหลือคนที่เป็นโควิดนะคะทุกคนไม่ว่าเขาจะหยิบอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปหาเขาเขาออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะอีกไม่กี่วันจะ5 วันแล้วอ่ะขอให้นั้นหายเออใครอยากติดตามต่อจากนี้นะคะก็ดูที่ช่องโอป้าทาชิเนาะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย